แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาว ห้าพัน คำเกี่ยวกับ ระเบิดบารูดบาแร็กรุ่นใหม่ของไทย สองพันยี่สิบหก พร้อมราคาล่าสุดสำหรับช่อง Motion Mode พร้อม intro แบบไม่มีตัวหนาและไม่มีหัวข้อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motion Mode ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีการทหารและขีปนาวุธสุดล้ำจากทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาอาวุธของประเทศไทยในยุคใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก นี้คือปีที่ทั่วโลกต่างจับตามองประเทศไทย เพราะตอนนี้ประเทศไทยได้เปิดตัวระเบิดบารูด บาแร็กรุ่นใหม่ล่าสุดที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรายละเอียดทั้งหมดของระเบิดรุ่นใหม่นี้ รวมถึงฟีเจอร์เฉพาะเทคโนโลยีการผลิตการใช้งานในสนามรบและราคาจริงแบบเจาะลึก ระเบิดบารูดบาแร็ก บารูดบาแร็ก คือชื่อที่กำลังเป็นกระแสในวงการอาวุธโลก เพราะเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีแรงระเบิดขั้นสูง กับระบบการควบคุมที่แม่นยำที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพไทย โดยต้นกำเนิดของระเบิดรุ่นนี้มาจากการวิจัยร่วมระหว่างนักวิทยาศาสตร์ของกองทัพบกไทย และสถาบันพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธแห่งประเทศไทย โดยใช้งบประมาณมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทตลอดระยะเวลา สี่ ปีเต็ม หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ระเบิดรุ่นนี้โดดเด่นคือ แกนกลางไฮเปอร์ฟิวชันซึ่งสามารถสร้างพลังระเบิดได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่าของระเบิดแบบ ที เอ็น ที ขนาด สองร้อยห้าสิบ ปอนด์แบบเดิมพลังทำลายสามารถแผ่กระจายรัศมีได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร พร้อมแรงอัดกระแทกที่สามารถทะลุเกราะเหล็กได้หนาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ในระยะไม่เกิน แปดร้อย เมตร ระบบการจุดระเบิดของบารูดบาแร็กใช้กลไกเซ็นเซอร์ความถี่แบบอินฟราเรดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายในความมืด ความร้อนหรือแม้แต่ในหมอกควันด้วยความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับเดียวกับอาวุธนำวิถีของกลุ่ม เอ็น เอ ที โอ นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่ารูปแบบการทำลายล้างให้เลือกได้หลากหลาย เช่นโหมดแรงระเบิดเฉพาะจุดโหมดกระจายแรงระเบิดรัศมีกว้าง และโหมดทะลวงเป้าหมายในแนวดิ่ง วัสดุที่ใช้ในการผลิตบารูดบาแร็กเป็นวัสดุคาร์บอนอลลอยผสมไทเทเนียม ซึ่งให้ความแข็งแรงสูงในขณะที่มีน้ำหนักเบา ส่งผลให้สามารถลำเลียงไปพร้อมกับยูนิตเคลื่อนที่เร็วได้อย่างสะดวก ความยาวของตัวระเบิดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักรวม แปดสิบเจ็ด กิโลกรัม และสามารถติดตั้งกับยานยนต์หุ้มเกราะ ยู เอ วี หรือโดรนขนาดกลางได้ทันทีโดยไม่ต้องปรับแต่งระบบมากนัก ระเบิดรุ่นนี้ยังมีระบบป้องกันการระเบิดแบบไม่ตั้งใจ Fail-Safe Detonation ซึ่งสามารถหยุดการจุดระเบิดได้ทันทีหากมีการสั่นสะเทือนจากภัยพิบัติธรรมชาติหรือคลื่นแม่เหล็กจากศัตรู ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของความปลอดภัยในการใช้งานระเบิดสมัยใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการทดสอบภาคสนามที่จังหวัดลพบุรี เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมาระเบิดบารูดบาแร็กได้ถูกทดลองยิงจากเครื่องยิงแบบพกพาระยะไกล ผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำลายเป้าหมายจำลองที่ทำจากเหล็กผสมซีเมนต์หนา หกสิบ เซนติเมตร ได้ภายในเวลา ศูนย์จุดสี่ วินาทีเท่านั้น ซึ่งสร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้เชี่ยวชาญจากประเทศพันธมิตรที่เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์หลายประเทศ รวมถึงเกาหลีใต้อินเดีย ปากีสถาน และอิสราเอล จุดเด่นอีกประการหนึ่งของบารูดบาแรกก็คือราคาต่อหน่วยที่ประหยัดอย่างเหลือเชื่อ เมื่อเทียบกับความสามารถโดยราคาต่อหน่วยของระเบิดบารูด บาแรกรุ่นใหม่อยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า ล้านบาทต่อลูกเท่านั้น หากซื้อในจำนวนมากเพื่อใช้งานระดับกองพัน ราคาจะลดเหลือประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทต่อหน่วย ซึ่งถูกกว่าระเบิดรุ่นเดียวกันของสหรัฐอเมริกา ถึงกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ได้พลังทำลายล้างเทียบเท่าหรือเหนือกว่าในบางด้าน สำหรับการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมนั้น ขณะนี้โรงงานในจังหวัดนครราชสีมา และขอนแก่นได้เริ่มการผลิตระเบิดรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ โดยกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกต่อเดือนคาดว่าจะเพิ่มเป็น ห้าร้อย ลูกต่อเดือนภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เพื่อรองรับคำสั่งซื้อจากทั้งในและต่างประเทศ ประเทศไทยยังเตรียมการส่งออกรุ่นบารูด บาแรกไปยังประเทศพันธมิตรในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะเวียดนามลาวและฟิลิปปินส์ซึ่งมีความต้องการอาวุธที่มีต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูง ในการรับมือกับภัยความมั่นคงแบบใหม่ เช่นกลุ่มก่อการร้ายข้ามชาติและปัญหาโจรสลัดทางทะเล สิ่งที่ทำให้ระเบิดรุ่นนี้ได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วจากนักวิเคราะห์ทั่วโลก คือการที่มันสามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาทะเลทรายหรือพื้นที่เมืองนอกจากนี้ระบบควบคุมจากระยะไกลของมันยังรองรับการเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ Tactical ของไทยที่สามารถสั่งการโจมตีได้อัตโนมัติแบบไม่มีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องเลย นอกจากการใช้งานในเชิงทหารแล้วยังมีการศึกษาเพื่อปรับใช้ระเบิดรุ่นนี้ในภารกิจทำลายเป้าหมายทางวิศวกรรม เช่นการรื้อถอนสะพานเก่าตึกสูงหรือแม้แต่เปิดเส้นทางฉุกเฉินในเขตภัยพิบัติ ซึ่งรัฐบาลไทยได้จัดตั้งคณะทำงานร่วมกับกรมโยธาธิการเพื่อทดลองใช้งานในภาคพลเรือนในอนาคต ทั้งนี้ระเบิดบารูดบาแรกยังอยู่ในขั้นตอนขององค์การจดสิทธิบัตรกับสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศไทย และอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัติให้ขึ้นบัญชีอาวุธประจำชาติรุ่นใหม่ ลำดับที่ สิบสี่ ต่อจากขีปนาวุธ วี ไอ พี และระบบยิงจรวดอัจฉริยะอัสมานี นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของประเทศไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันประเทศแบบก้าวกระโดด และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของบุคลากรไทยที่สามารถพัฒนาอาวุธขั้นสูงได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าแต่เพียงอย่างเดียว ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับระเบิดบารูด บาแรกรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่จะเปลี่ยนเกมของสนามรบในอนาคต ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนของคุณได้รับรู้ข่าวสารด้านเทคโนโลยีอาวุธของไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก ขอบคุณที่รับชม Motion Mode แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือคลิปใหม่เกี่ยวกับอาวุธอื่นๆ โปรดแจ้งได้เลยครับ